สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้หัวเก๋งนะครับ หัวเก๋ง npr นะครับ หัวนี้ซื้อมา สองหมื่นห้าพัน ครับ ให้ดูว่าถูกแพงช่วยกันดูให้หน่อยครับ ตัวนี้เป็น npr ตาหวานนะครับ หัวนอกนะครับ มีโชว์ขานะครับ กระจกโชว์ขาแตกแล้วเราเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ เราออกแล้วเตรียมเปลี่ยนใหม่นะครับ โครงหัวโอเค ข้างบนโอเคครับสวย โครงมันนะครับ ขนาดนี้ถือว่าสวยแล้ว มี ภายในนะครับ ค่อนข้างครบขาดไอ้ตรง แกะตรงนั้นนะครับ ที่แล้วก็มีครบ มียุบตรงนี้นิดนึงข้างหน้านะครับ ตาหวานนะครับ คันนี้ เอ็น พี ตาหวาน พื้นมีผุอยู่นะครับ ต้องเอาไปทำสี เก็บปะผุครับ ตรงพื้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้มาครับ นี่นะครับ มืด แต่ผุอยู่ครับ นี่ เปิดมาเห็นนะครับ นี่ ผุครับ ส่วนวันนี้ ถูกหรือแพงครับ หัว สองหมื่นห้าพัน นะครับ npr ร้อยสิบห้า ตาหวาน ถูกก็แพงก็คอมเมนต์กันมาบอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ